ไม่น่ามีคนเห็นครับนายเพราะว่าล็อตนี้ใหญ่ ใหญ่มากต้องระวังอย่าให้ใครเห็น
ล็อตนี้ห้ามพลาดมีอะไรบ้าง
ลอตเตอรี่ยาคูปืนฉีดน้ำห้ามมีพิรุธ
สวัสดีครับนายของที่นายจะให้คนมาส่งอ่ะอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ที่ลานกว้างครับอยู่หน้า เค เอฟ ซี ครับนาย คนของนายอ่ะจะมามาแล้วครับนายเป็นไงบ้าง
ของดีดีมากล็อตใหญ่
ย้ายผ้าเชียว
สวัสดีครับคนดู
ครับผมพวกเราทำการส่งของของที่เรามาส่งเนี่ยเป็นของที่ค่อนข้างจะมีมูลค่าหลายสิบล้านเราจะห้ามทำตัวมีพิรุธ ห้ามทำตัวมีพิรุธเลย ผมจะต้องรีบไปก่อนครับทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวคนมันจะมองเราได้ห้ามมีพิรุธ
ฮัลโหลครับนาย ครับนายอ๋อตอนนี้ล็อตใหญ่เลยใช่ไหมนายล็อตนี้ล็อตนี้เดี๋ยวนัดส่งที่อยู่เนี่ยประมาณห้าล็อตใหญ่ใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่ประมาณโซนร้านเสื้อผ้าครับนายไม่น่ามีคนเห็นครับนายเพราะว่าล็อตนี้ใหญ่ ใหญ่มากต้องระวังอย่าให้ใครเห็น ลอตเตอรี่อะฮะนายตอนนี้ผมอยู่โซนร้านเสื้อผ้าน่าจะไม่มีคนเห็นครับนาย นายจะมาถึงกี่โมง เดี๋ยวผมดูเสื้อผ้าก่อนโอเคครับนาย อันนี้ล็อตใหญ่เลยโอเคใหญ่มากอย่าให้ใครเห็นนะล็อตใหญ่มาก
ฮัลโหลครับนายผมอยู่ที่น้ำใส่นมครับตอนนี้ผมพกยาไว้ประมาณห้าล็อตครับนายใช่ครับนายของของที่นายจะให้ส่งต่อครับนายใช่น้องกลุ่มนักศึกษาหรือเปล่าผมไม่เจอเลยครับนาย ของจะส่งอีกประมาณอีกห้านาทีครับนาย ฝากของไว้ที่พี่เสื้อดำอะครับล็อตนี้ล็อตใหญ่นะครับนาย ใช่นายจุนเหรอครับอันนี้ไม่ใช่ครับ อ๋อไม่ใช่ครับนายของที่ส่งมันไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ครับเอ่อโทษครับอันนี้น้องชื่อเจนกันปะกลุ่มเจนปะไม่ใช่ครับนายฝากของไว้ที่น้องนักศึกษาคนนี้ครับแต่ล็อตมันใหญ่มากนายงั้นผมขอไปที่อื่นก่อนเพราะว่าคนมันเยอะ
ครับนาย เดี๋ยวนัดส่งยากันตรงยูเนียนโอเคครับนายยาล็อตนี้ดีมาก ได้ครับได้ครับ ได้ได้ล็อตนี้ใหญ่มากครับนายอย่าให้ใครรู้ได้ครับได้ครับครับยาคูอะครับนายล็อตนี้ใหญ่มากเลยครับยาคูอะผมชอบกินส้มครับนาย
ล็อตล็อตนี้ใหญ่อยู่ครับล็อตนี้ใหญ่มากครับนาย ใช่ครับ อันนี้ อันนี้ปืนเรามีประมาณเกือบห้าสิบกระบอกครับ แล้วก็มียาประมาณอีกสามห้าอีกสามสิบห้าล็อต ตอนนี้ผมโดนลุมครับนายนายช่วยผมด้วยนาย นาย ผมโดนจับแล้วปืนปืนฉีดน้ำ
ครับฮัลโหลครับนาย อ๋อครับผมครับนายว่าไงครับเดี๋ยวนัดส่งปืนนะนายส่งปืน ตอนนี้ผมอยู่ร้านน่าจะเป็นร้านน้ำแข็งใสส่งให้น้องคนไหนส่งปืนนะนายปืนฉีดน้ำใช่ไหมอ๋อใกล้สงกรานต์แล้วใช่ไหมครับนายปืนฉีดน้ำตอนนี้น้องกำลังกินน้ำแข็งใสอยู่น่าน่าจะอร่อยอยู่ผมเห็นแล้วผมอยากกินด้วยเลยครับนายหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นบิงซูครับนาย
พี่คะ
ครับผม
คุยในโทรศัพท์เบาๆหน่อย
อ๋อโอเคครับครับนายได้ครับปืนฉีดน้ำล็อตนี้ได้ครับได้ได้ไม่ใช่ไม่ใช่นักเรียนสามคนนี้เนาะโอเค
ฮัลโหลนายตอนนี้ผมรออยู่ที่ชั้นล่างครับของล็อตนี้มันใหญ่ครับนายปืนอีกห้าครับช่วงนี้ล็อตเป็นไงบ้างครับล็อตใหญ่ไหมครับลอตเตอรี่เหรอนายส่งของตอนนี้เลยครับเพราะว่าผมรอนานมากครับนาย ส่งของแล้วเหรอ
ล็อตนี้ใหญ่มาก
อย่าทำตัวมีพิรุธ ไม่ได้ของตอนนี้ที่จะส่งอ่ะมันมีค่อนข้างเยอะเปิดดูได้เลย
อย่าอย่าอย่าตอนนี้ของของใหม่อยู่อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดห้ามมีพึ่ง
ของใหม่ ห้ามมีพิรุธ หลายล็อตนะล็อตอะไร
ห้าแปดห้าเก้าสามสองเด็ด
ล็อตนี้ไม่พลาดนะ
ล็อตนี้ไม่พลาดแน่นอน
ห้ามพลาดนะห้ามมีพิรุธ
มา มาจากอาจารย์คง
อาจารย์คง
อาจารย์คง
คงกระพันโอเค
ลอตเตอรี่ล็อตนี้ใหญ่มากโอเค
แล้วเจอกันขอบคุณมากครับนายเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวครับนาย ตอนนี้ผมรอที่หน้า เค เอฟ ซี ครับไงนายจัดคนมาส่งได้เลยครับกี่ล็อตครับนาย
ของดี
ล็อตนี้ห้ามพลาดมีอะไรบ้าง
ลอตเตอรี่ยาคูปืนฉีดน้ำห้ามมีพิรุธ ห้ามมีพิรุธ เฮียน่าจะชอบชอบยายาคูอะ
ยาคู
รสส้มรสส้มอร่อยอย่าลืมซื้อให้ลูกด้วย
ยามีพิรุธ เออ
เป็นไงสรุปนายได้ของไหมเจอเจ้านายยัง
ไม่เจอนาย
เจอแต่ยามเนี่ย
เจอแต่ยามส่งของตรงไหนก็ไม่ส่งมาส่งในห้างด้วยนะ
โอเคครับผมถ้าเกิดว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราละเมอด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้านะไป
เฮ้ยห้ามมีพิรุธ
ทำพิรุธ โอเคไป มึงจะมีพิรุธตอนนี้แล้วล่ะพูดไปเถอะ